เขาก็จะไล่กินอาร์ทิเมียกัน สังเกตดีๆเห็นไหมครับที่วิ่ง กระดุกกระดิกผ่านกล้องเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ก็คืออาร์ทิเมีย ครับ สวัสดีครับ <laughs> กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ ZtapMoon ครับ ก็ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่เท่าไหร่อ่ะ 25ก็เพื่อนๆหลายคนก็ถามกันเข้ามาว่า เอ้ยพี่สอนวิธีอนุบาลลูกปลาหน่อยสิ ก็ได้เช้านี้ก็ต้องเอาอาหารให้ลูกปลาอยู่แล้ว เดี๋ยวก็จะถ่ายคลิปอัดคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็อาหารอนุบาลลูกปลาแรกเกิดที่บ้านผมนะครับ หนึ่งเลยอันดับแรกเลยที่ผมใช้ตลอดก็คืออาร์ทิเมีย ถ้าลูกไหลไม่มีก็ต้องใช้อาร์ทิเมีย และอาร์ทิเมียเนี่ยดีกว่าลูกไหลเพราะว่า เป่าเนี่ยเขาจะตัวเล็กตัวเล็กแบบลูกปลากินได้เลย ลูกปลาประมาณสัก 3-4 วัน ลูกปลาเนี่ยเขาจะไม่กินอาหารได้ประมาณสัก 3-4 วัน เพราะว่าเขาเกิดมาเนี่ยเขาก็ จะมีอะไรนะ ไข่แดงที่อยู่ในท้องเขาอ่ะ เขาก็จะอยู่ได้พอหลังจากนั้นเขาก็จะต้องกินอาหารแล้ว ก็เนี่ยวันนี้ก็คือเป่าอาร์ทิเมียเดี๋ยว นำไปให้ปลากัน เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยว่าทำยังไงกันบ้างอาร์ทิเมียเนี่ยเป่าเสร็จแล้วอยู่หลังบ้านนะ เดี๋ยวไปถ่ายทำกันเลยไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็คืออาร์ทิเมียที่เราเป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าจะเอาไปให้ปลากินเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ ค่อนข้างที่จะ ที่เขาขยับกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกันเนี่ย ตัวนี้แหละก็คืออาร์ทิเมียนะครับ ที่เราเป่ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขอ ให้เพื่อนๆเห็นตัวของมันหน่อย อาจจะมองเห็นยากหน่อยนะครับ เพราะว่า นี่เห็นไหมสังเกตดีๆเห็นไหม ตรงก้นขวดเห็นไหม เหมือนลูกไรเหมือนกันนะ แต่ว่า ตัวเล็กกว่า อ่ะเดี๋ยวเราก็มากรองอาร์ทิเมียแล้วก็ นำไปให้ลูกไรกันเลย นี่ผมก็จะเปิดวาล์ว นี่ ก็จะกรองแบบนี้เลย เห็นไหมเพื่อน เราก็จะมีกระชอน โอ้ยกล้องซูมไม่ได้ จะมีเป็นตัวกรอง ตาถี่นะครับ เพราะว่าอาร์ทิเมียในตัวจะเล็กมากเลย ก็เลยต้องใช้ที ส่วนอันนู้น เราก็ทำการเป่ากันอยู่ 24 ชั่วโมงเขาจะฟักเป็นตัว อาร์ทิเมีย นะ อันนี้เราก็ ตัดมาที่อันนี้ นำไปอนุบาลลูกปลากันอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาทีเมียออกจาก ขวดเป่าก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายทำขั้นตอน ที่หน้าบ้านที่จะไป อนุบาลลูกปลากันนะครับโอเค ลูกอาร์ทิเมียที่เราเป่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือสภาพบ้านของเราที่เราเพาะปลานะครับแทน เต็มเลยเห็นไหม คือตอนแรกผมก็นำลังโฟมพวกนี้ เอาไปไว้ฟาร์มแหละ ฟาร์มแต่ทีเนี้ย ค่อนข้างที่จะ ไม่มีประสิทธิภาพเพราะว่าไม่ได้ดูแลทั่วถึงผมจะบอกให้ว่าลูกปลาแรกเกิดเนี่ย เพื่อนๆต้องหมั่นดูแลใจใส่เขาหน่อย เพราะว่าถ้าแบบไม่ใส่ใจเลยอะ บางทีอาหารไม่ดีน้ำไม่ดีเนี่ย ทำให้ปลาร่วงปลาตายได้ ผมก็เลยอ่ะโอเคเอามาไว้ใกล้ๆมือ อันนี้ก็จะเป็นบ่อเพาะนี่เห็นไหมผักบุ้งเนี่ยมันโผล่มานี่ครับเพื่อนๆ ก็ดูยากครับบ่อนี้เดี๋ยวไปหาดูบ่อที่แบบเห็นชัดๆดีกว่านี่ผมก็นำอาร์ทิเมียนะครับใส่ช้อนแล้วผมก็ โปรยไป เพราะปลามันก็ค่อนข้างที่จะชินกับผมแล้วเพราะผมมาดูมันบ่อย มันก็เลยแบบมันรู้ว่าเรามาให้อาหารก็เลยไม่ค่อยอะไรกับเราไม่ค่อยตื่นไม่ค่อยตกใจ ผมก็โรยให้อย่างนี้นะเพื่อนๆนะ แต่ผมก็พยายามดู ลูกปลาให้เพื่อนๆอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนมั่งเพราะว่ามันถ่ายไม่ค่อยชัดเลยครับนี่เห็นลูกปลาไหม อยู่ตรงรากใบไม้เนี่ย เขาก็กินนะแต่ว่าแบบ กล้องเรามันห่วยอะ ถ่ายไม่ได้อะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถ่ายบ่ออื่นแล้วกันอันนี้ผมก็โปรยให้เขากินไปก่อน ตรงแม่เขาก็กินได้นะอาร์ทิเมียจริงๆอาร์ทิเมียให้ปลาได้ยันแบบปลาประมาณสักเกือบเดือนเลยอะ เดี๋ยวไปดูบ่อที่มันเห็นชัดดีกว่าเห็นไหมเพื่อนๆบ่อนี้ก็ค่อนข้างที่จะเห็นลูกปลาชัดเจนหน่อยนะครับ มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาอาร์ทิเมียให้ เขาแล้วก็มาดูกันนะครับวิธีการกินของเขา โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตักอาร์ทิเมียให้ก่อน ก็เอาแต่สีส้มๆนะครับที่เป็น ตัวของอาร์ทิเมียนะครับ นี่ครับตักแล้วก็ค่อยๆโปรยไปบ่อพวกนี้ก็คือผมเอาพ่อเขาออกหมดแล้วนะครับพ่อแม่ ไม่ให้เหลือไว้เลยอ่ะแล้วเราก็ไปดูลูกปลากัน เห็นไหม นี่เห็นเขาไล่กินไหม เห็นไหมครับ เขาก็จะไล่กินอาร์ทิเมียกัน สังเกตดีๆเห็นไหมครับที่วิ่ง กระดุกกระดิกผ่านกล้องเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้ก็คืออาร์ทิเมีย ดู เห็นไหม เห็นไหมนี่กินใหญ่เลย อันนี้ก็คือการอนุบาลลูกปลากัด แรกเกิดนะครับ ที่บ้านเราเห็นไหมครับก็จะมากินอาร์ทิเมียกัน เห็นไหม ตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มีตัวไหนกินได้เยอะหน่อยเขาก็ค่อนข้างที่จะโตไวอ่ะ อันนี้ที่เห็นตัวใหญ่เนี่ยจริงๆผมซูม คูณ2นะจริงๆตัวเล็กตัวเล็กจริงๆปลา นี่เห็นไหมครับ2ตัวเล็กเห็นไหม กินอาร์ทิเมียกันใหญ่เลย คือปลากินได้ก็ รอดนะครับ ส่วนมากปลาที่ไม่รอดก็เพราะว่าไม่มีอาหารให้กินหรือว่าลูกไหลตัวใหญ่ไปก็ กินไม่ได้อะ ก็ทำให้ปลาไม่แข็งแรงแล้วก็ตายไปเอง แต่ถ้าเป็นสภาพเนี้ยอาการเนี้ยคือยังไงก็รอดครับเพื่อนๆแต่ว่าอย่าให้เยอะมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าปลากินไม่หมดเนี่ย จะทำให้น้ำเน่าแต่อาร์ทิเมียเนี่ยมันอยู่ได้เป็นวันๆเลยนะ เพื่อนๆงงเหมือนกันนะเป่าในน้ำเค็มแต่อยู่ในน้ำจืดอยู่ได้ เคยสังเกตอยู่ได้เป็นวันๆจริง อ่ะ โอเคก็สุดท้ายนี้นะครับผม ZtapMooun Betta ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องประกาศดีๆต่อไปด้วยนะครับส่วนวันนี้ผม ZtapMoon ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ดูปลากินกันไปนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม